นี่เนาะ
อืม อย่างได้บาท
บอกแล้วกินซี่เมื่อกี้นี่ บ่ทึก
อ่าบ่ทึกนี่กลับด้าน
ด้านกับด้าน
สลับปรับเปลี่ยน
พวกเขา มาจัดการให้
เลย อืม
พอเวลาเพิ่นมาเด้ ก็มาแล้ว และนัดกันเนาะ
ข้างในโต๊ะพนนาเนาะ อ่า
ตาอ
ภาษา
บ่งามบ่งามตาอบ่งาม
ตอ
ตาอบ่งามแล้วบ่กิน
ตอนี่บ่งามบ่
แม่น
เขาเว้าเฮานี่บ่งาม
บ่ก็ได้ยินอยู่ตาอ
เขาบ่งามเอ้ย เขาเว้าว่าเฮาขี้ลายเฮาก็เว้าเฮาขี้ลาย
ก็ได้ยินแล้วแล้วว่าตาอล่ะบ่งาม
ตอนี่แม่นคำว่า
อืม เอาพี่น้องไอ้เนาะ เปิดคลิปเปิดภาพมากะโอ้แดง จูใจวายอยู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางโต๊ะเต็นตั้งเฮา มาเรียบร้อยแล้วบ้านนี้ทางเฮือนน้องน้ำเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย พบพอพบเจอกับบรรยากาศยาม ค่อยค่ำลงแรง <laughs> อ่าอยู่บ้านน้องน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้รับได้ชมเนาะ อ่า ในการ จัดโต๊ะจัดตั้งเนาะกลางเต็นท์ อ่ะให้พี่ให้น้องรับได้ชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทักทายสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อืม อ่า อืมไปเอา ต่อกันพลังงานละมือ อืมฮึบ
มันเบาแล้ว
ฮึบ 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 ฮึบฮึบ <laughs> ฮึบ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 
มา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 สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
เออ ช่วยกันช่วยกัน โอ้ทางเจ้าภาพเพิ่นยังบ่เห็นมาเนาะ
สบายดีเด้อบ่าวบุญ สาละวัน
โดยโดยสบายดีสบายดี
เจ้าภาพมันเต้นเพิ่นน่ะนะ
สบายดีบ่าวยาวนำเนาะโอ้ย
โอ้ โอ้
ลุงเฮิม
ฮะ
เอาเดี๋ยวสิพาน้องน้ำไปพุ่นกันเด้อ
โดยโดยโดย อ่า
โอ้โธ่ไงนี่เนาะ
อืม อย่างได้บาท
บอกแล้วกินซี่เมื่อกี้นี่ บ่ทึก
อ่าบ่ทึกนี่กลับด้าน
ด้านกับด้าน
สลับปรับเปลี่ยน อ่า
บ่ถึกบ่
บ่ทึก
นี่มาซอยเพิ่นเนาะ
ปีนข้าง
โจ โจยังไงยังไง
เฮิบเฮิบวู้
เอ๊ะทางนั้นก็บุดย่อนะพุ่นทางนั้น
<laughs> อืม
เต้นบ่มีแนวล็อกอีกบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะ
เออมันมีเนี่ยล็อก
ต้องมีแนวล็อกเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
เออคือซิมีอยู่นี่เห็นอยู่นะ อ่า
ไปเบาอ๊บ
<coughs> นะ ทั้งลูกทั้งหลานมาพร้อมกัน
เนาะอันนี้ ชุดเพิ่นนี่เนาะ
อ่า
ชุดโต๊ะชุดตั้ง
มันมามีร้อยร้อยอัน
ร้อยอัน
น้องน้ำได้เก้าสิบเอ็ดอันเหรอ
ลอยโต๊ะ
จะนับบ่
หายไปเก้าอัน <laughs> มีไหนดิบัดนี้
เอามัดมัดมัด
อืม
ย่อก่อนจังมัดเนาะ
ย่อก่อนย่อก่อนเนาะ
เออ เอาไปดู
อืม อืม
แม่ให้ให้ก็มึงกล้าไว้อินจ่าแม่ก็ยังไงไว้อินจ่า แต่จ่าคือ
อืม
ย่อข้างหนึงก่อนเนาะ ข้างหนึงก่อน ข้างหนึงก่อน
โอ้ทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นมาแต่บ้านกระดับบ่บ่ยาว
จังว่าก็ได้
อืมโอ้โอ้
ระวังหลอดไฟเด้อ
เอ๊บเอ๊บ
สายไฟเด้อ สายไฟเด้อปอจุนไหนจูเด้อ
เอ๊บ บ่จะไหนจู สายไฟ
เอาจู้จู้
จูจู
จูจูปงลงบ่ จู้ปงไอ้จู้เลยเมื่อเฮือน
จูลงจบ
จูละเมื่อ จู้เลยเมื่อ
เมื่อ
อืม
เปาะเปาะมาบ่
อยู่นี่เด้อสายอยู่นี่อยู่นี่
ไปเลย
ไป
ใช้เพิ่นวัดเพิ่นนับมัน
ไปมาดู
ไปไปให้มันหมดหมด
มัดคนบ่
มัดก้อนหั่นนะสบายหั่นน่ะ
มัดก้อนทางในก้อนเนาะ
คนบริสูงดอกคนบ่ฮอดเม็ดเจ็ดดอก
คนเตี้ยเนาะ
เออคนมีแต่เม็ดเม็ดห้าสิบก็ยัง ยังบ่ได้เนาะเม็ดห้าสิบห้า
เนาะคิดว่างานน้อยๆมันไม่น้อยนะเนี่ย
อย่างนี้เนาะ
งานใหญ่งานมันใหญ่นะนะวิบอก
งานใหญ่แน่นะ
ใหญ่หรอก
ลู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 เอาซอยกันทั้งลุงเพิ่มเพิ่น ไปทั้งอื่นพี่น้องเลยเนาะเพิ่นสั่งเต้นไว้เลยพวกเขา มาจัดการให้
เลย อืม
พอเวลาเพิ่นมาเด้ ก็มาแล้ว
และนัดกันเนาะเนาะ โอ้บ่เห็นส่วนยังยังอยู่คุณบ่เนาะอีหล่ะบ่
ยันเราเผาไปพุ่นและเขาในอยู่เหรอท่าน
อืม ฮึบ เอา
สายไฟเด้อสายไฟเด้อ
ระวังสายไฟแล้วโอ้โอ้โอ้ ฮึบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปอจูปอจูดู
คือคือคือเย็กอยู่ยังเตี้ยอยู่เนาะ เรียนเรื่องกูมา
คุณยาวยืนข้ามเอวอยู่คุณยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มีคนจับกล้องเนาะ
โดยโดยแมนแมนแมน
ถ่ายกันนี่
เออ
เพิ่นเตี้ยย่อ
เออ
แล้วบาดนี้เนาะ
เอาเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วแต่กลางโต๊ะ
กลางโต๊ะกลางโต๊ะกลางโต๊ะ
กลางโต๊ะบาดนี้
กลางโต๊ะ
เออ
กลางมันชัดเลยกับ
โต๊ะกับเพิ่นก็สี่ขา
โต๊ะเล็กคักเนาะ อ่ายางนาเลยพี่น้องเอ้ย อู้
มึงอยู่หั่น
อ่าครับปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อยๆนะจันเลย กลางพูดก่อนนะว่าจัน
อืม
มันจะบอกกี่
บ่เบิ่งกลางเบิ่งซื้อ
เออ
อืม
เอามามามา
รับเป๊กเนาะ
เคลื่อนอีกว่านี่นะ
เพื่อนบ่ ระวังมัดเด้อล้มแห้งซ้ำได้ดิ
แม่นลมแล้วนี่
อ่า
เออมันติดรถมันจัง
เอาเขาก็ติดเสาเลย
มันจังบ่ปิว
เฮ้ยเยี่ยมโอ้เปียเปีย
เปี้ยว่ะ
เปีย
เปี้ยเอ้ย
นายให้มุด
เปียนี่คือเปบ่
พอดี
อันนี้ก็สู้ขึ้นมาพี่อีก
อ่า ยังคุณว่าพี่อยู่ตรงนี้เนาะ
มาให้
แม่ให้มัดด้วยกันด้วยนะ
โอเคโอเค มามามา
เด้อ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 
มามามา
ใช้กันใช้กันใช้ใช้ใช้ ครับเอา เฮ้ยเด้อขอขอเป็น เอาเอาครับ
เจ๊เหรอเจ๊เหรอ
โอเค โอ้
มัด
มัดใส่กับเสาเลย
มัดที่เพิ่นไว้ได้น็อตบ่
หัวน็อตหัวยังหมุนเด้อลมพัดมาปิวไป
อ่า
โอ้ยยามันน็อต ยำดอกยำดอก
อ๋อเพิ่นอยากลองของอีกเลยพี่น้องนะ
พอเรา
เราอยากให้เห็นลูกติ้ง
โอ้เห็นแต่งอนบ่จัน
อย่าเห็นลากนั้นมือเถอะ
อ่า เออ
ได้ดี บังกล้องแล้ว
อ่า
เฮ้ยกลางโต๊ะได้ไหม
หาอย่างเงี้ยเนื้อมือโต๊ะเลยนะ ยางไว้แล้วเนาะ
นั่นละ
มันจะได้เร็วเป็นยางๆไปเด้
โดย ครบแล้วเนาะ
ครบบ่
บอกกับเจ้าภาพเด้อบอกกับผู้เจ้าของเงินนำ
โต๊ะ โต๊ะในช่อง อันไหน
อันนี้ครบบ่
ครบแล้วครบแล้วร้อย
รอเลย
น้องน้ำนับได้เก้าสิบเอ็ดเหรอ
บ่ร้อย
หายไปเอาอันวะ
เออนับน้ำกัน
บ่ขาดทุนแล้วเนาะ
เมื่อไปส่งเพิ่นแล้วมันจังบ่เฮีย
โดย
เราสิเว้ากันได้เด้ นับเบิ่งเจ้าของเพิ่นเนี่ยนับน้ำ
อืม
เอาให้อัน
เอ็ดสิบสอง
สิบสอง
สิบสอง
โต๊ะสิบสอง
เออ
ตั้งเพิ่น
สองสามสี่สิบห้าสิบหกบ่
เนาะ สองสามสี่สิบห้าสิบห้า
สิบห้าบ่ สิบห้าบ่โต๊ะ
แม่นบ่สิบห้าบ่
บาทเด้อ นับไปเรื่อย สี่
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก
สิบหกครบเลยสิบหก
ครบ
เออครบครบเออ
นี่แหละรับหลายคนโพด
ได้ครบ
น้ำลายคน
โอเคโอเค กลางกลาง อ่า เอากลาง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  อืม ฮะโอ้ยกลางมันแล้วก็จะไป <laughs> กลางมันแล้วมันก่อนโอ้ยงามมาแล้วตกไปเลยเออเอาเอาครับ โอ้ อืม อืม ใครในโต๊ะพนาเนาะ อ่า อืม
แบบกบแบบนี้คักเนาะแบบกลมเลยกลางเนี้ย
แม่น เห็นยาวเลยเนาะ ยาวเลย อืม
อันนี้บ่
อืม เห็นยาวเลยบ่
เนาะมีชุดหนึงอยู่นี่เนาะ
อ่า
แล้วก็นี่อยู่นึงเนาะ
แม่น
นั่งเป็นแถวแบบนี้เอา
อืมเอาซอยกันพี่น้อง โอ้ ฮึบฮึบ เอา ฮึบ ฮึบโอ้แห้งแท้นี่ <laughs> เออ โอ้ทางน้องน้ำน้อง อ่าหลานน้อยพี่น้องกันเนาะทางนากาหิวก็ ชินมงชินโมเนาะ อ่าจัดหนักจัดเต็มพี่น้องกันเนาะทาง ลุงหนวดพี่น้องกันเนาะอ่า เอาเอา มีทั้งผักทั้งหญ้าเนาะ ครบชุดพี่น้องเลย อ่า อึ๊บอึ๊บ โอ้ งานไม่ใหญ่แน่นะวินี่ใหญ่เติบแล้วนี่เนาะอ่าสองเต้นพี่น้องเลย <laughs> ฮะ ฮะ ไปไว้แท้โอ้ยจำแล้วกันบ่ เจ็บท้องบ่ ตายปาดเลย อืม ทางพอน้องน้ำมันก็ อ่าซอยคักๆพี่น้องเนาะ คือคือแบบนี้เนาะ อ่า
โต๊ะละสี่เลยเนาะ
อืม
ยังบริพิตหัวข่อยอยู่เลยนี่
นะ โอ้ต่อสูงเนาะ
นี่โต๊ะพี่พี่ตัวนี้
พี่พี่
ทอดกัน
โต๊ะตากแดดวะ
<laughs> ตัวพี่ตากแดด
เออโต๊ะโต๊ะพี่พี่ เอาขอตารางนั่นไหนก็ได้ไปยังบ่จัด
ยันน้ำลายถูกชัวร์เลย ผมผมน้ำลายลงมาดิ
อืม
พี่แล้วมันจะถึงอะไร
อืม
โต๊ะพี่พี่แล้วตัวนี้
อืม
เอางาม
อืม
อ๋อ
ยังพาพาป่ะนี่
มีผ่าอีกบ่นี่
มีผู้พาบนห้อยผู้ พาบนห้อข้างแน่ได้ อืม อ่าโธ่ อืม
เอาหาก็เห็นหมู่เพิ่นมาผู้หนึงพี่น้องน้องลาน้อยเนาะ
เนาะทางน้องละน้อย
สบายดีน้องล่ะซอยงานหมู่เนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดี อืม
โอ้มาหั่นซีนหมูซอยกันเด้อสมัยเด้อ
อืม
หลายครับเนาะ
อ่า เบิดขึ้นแล้วแมลงนี่เนาะ
เครื่องกินของอยากเนาะทางลุงหนวดเพิ่น
อ่า อ่า
จัดการให้
อยู่ในกินพี่น้องเลย
ใช้สารหมู่เด้สาว
ในบ้านนี่ปุ๊บ
สาวเลี้ยงสาว มื้ออื่นเพิ่นเพิ่นมาเนาะ
โดย
กับสาวยังอีกสาวเพ่นบ่
เห็น
อืม
เห็นเพิ่นยังไปเชปูน
อืม
เรามา
เลย
ซอยกันเนาะ
อืม
ที่เป็นที่โตพี่น้องเลย
นั่นละพวกอันนี้กระทังใส่อันนั้นบ่
นี่ยัง
น้ำก้อน
ก็
อ๋อโฟม
อันนี้เพิ่นเอาไว้ใส่นี่นะใส่หมูนี่
ใส่อาหารเนาะใส่ซีน
เพราะว่า เผื่อมื้ออื่นเนี่ยมันเนี่ยมันบูดเนี่ยมันเน่านะ
แม่นละ
อันบ่ใส่ทุกคน
อืม
เอาเนาะมาพี่ก่อนเขาเอามาใหญ่นี่เห็นเบิดก่อน
กระเทยได้มาหรอบ่
ได้มาเลย
<laughs>
เอา
เออคือได้เนาะน้อยเนาะอ่าคือเด็กเสิร์ฟเด็กยังไปบาทนี่เนาะ
เป็นนักเซิร์ฟพิเศษ
เป็นนักเสิร์ฟป่ะ
โดย
มายายใส่คัดก่อนเนาะ มันงุ้มไว้ก่อนเนาะอย่าเด็กน้อยเล่นเนาะ ฮักนี่หัวรับผิดชอบได้พี่น้องเลย
เดี๋ยวระวังนิดหน่อยขึ้นนั่งเนาะ
โอ้ บูว่าฮักอันหนึงเพิ่นสิไหมเท่าไหร่เนาะ
บอกบอกได้
<laughs>
อะไรใครเนี่ย
มามาน้อยน้อย
จริงแล้วแค่ปูนี่เนาะ
โดย
แค่พอปู
ฮะเดี๋ยวผู้ห่อเพิ่นห่อไว้อยู่
ก็ได้มันปิว
มือถึงปูตอนเช้าเอาเนาะ อืม อืม อืม
สำเร็จบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อ
แป๊บเดียวเนาะ
เออมื้อแรงกับคำมีครบมีงานกับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้องเอ้ย
อ่าจังหวะกันอีกทีหนึง
อ่า
เนาะ
ผู้ที่ครบเลยบ่นี่เนาะเป๊ะเลยบ่
เอ๊ะ
เออ
ครับ ใส่ละ
ครับครับ
ซอยกันเนาะผู้
อืม
สั่งมายังบ่มากกะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
ฮอดเวลาเวลาเพิ่นมาที่ มาส่ง อื่นเช้าพี่น้องเอ้ยแต่เช้าเลยมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวพวกเขาสิก็ติดสถานการณ์ มาถ่ายมาทำให้เบิ่งว่า
เลย
พวกเพิ่นสิเฮ็ดในใดนะตอนเช้าๆตู่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะช่วง
อืม
มืดซึมมืดซึม เอ้ย
อ้าวบาดมีแต่ให้ทั้งหลานน้อยเด้อ จัดการเด้อบัดนี้เด้อ เออคนงาม สาวงามประจำหมู่บ้านพี่น้องเว้ยเนาะ อ้าวบาดนี้ก็ขอบมุกขอบใจทั้งอีหลาน้อย
ได้น้องหลานน้อย สบายดีทางน้องหลาน
เอ้
อืม
น้อย
ยเนาะ
อ่าโต
น้องหลานน้อย
จักโลเด้นี่พี่น้องเอ้ยป้าโธ
สบายดีทางลุงหนวดเนาะ
เนาะ สบายดีเด้อลุงหนวดเด้อ
โอ้ปูหมู
อ่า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 
เนาะอันอันนี้เอาเฉพาะเอามาแช่ไว้บ่
โดย
อย่ามันเน่าเด้เนาะเพราะว่าเพื่อสิฮอด
โอ้มีน้ำแข็งมาเรียบร้อยเนาะ
อย่ามันเน่ามันหยังกะคิดว่าหมูนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่งเอามาจากอันนั้นใหม่ๆเด้
ตอนเช้ามื้ออื่น อ๋อจากโรงเชือดใหม่
จะลงเชือดบ่
แม่น
ๆอ๋อยังตีงอยู่นี่เนาะ เอ้ามันมันใหม่มันสดว่ะ
แม่น
อ่า
เพราะว่า
มีแต่มะเขือ
มาน้องหลานน้อยมา มาเอาหมูอันใส่นี่เหมือนกันเนาะ
เออเกะอันใส่เกะ เอาหมูเอาหมูลงก่อนจังเกะ เอาหมูลงก่อน
ลองทั้งน้องหลานน้อยมันมาซอยทางน้องน้ำมันนี่แห้งหนึ่งจังเนาะ
หมูลงก่อนเลย กระถอกได้เนาะ
ฮึบ
เพื่อนรัก
เอามาเกะ
เพื่อนรัก <laughs> เชียวหักเชียวแพงพี่น้องเอ้ยซอยกัน อ่า
ไปเลย
เอาล่ะน้อยก็มา
เอาลงแซ่ไปก่อนพี่น้องอย่ามันเน่า
เนาะ
อุ้ยยังลิ้นอยู่
ฮะ
อู้ยังติงอยู่
ไป <laughs>
เนาะสดดีนี่
อืม
ทางลุงหนวดเพิ่น
จัดแจงมาให้ทางลุงหนวดสบายดีทางลุงหนวดเนาะเจ้าเจ้าสบายดี
โอ้ยสบายดีทั้งบ่าวเพิ่งเนาะ
โดย
มาอีกถุงหนึง
อ๋อได้มาจากโลลุงหนวดอ่ะดิ
ฮะ
คือลายแขกได้จากโล
สามสิบ
สามสิบโล
สามสิบโล
โลละแสน
โลละแสน
โลละแสนโอ้
สามล้านพอดีเนาะ
แม่น
อืม
สิ้นหมูบดเกือบโตนึงพี่น้องเอ้ยโตใหญ่
แบบผมมีกระดูกไม่อย่างมีแต่ชิ้นล้วนๆ
เออ
พี่น้องเลย
ลาบแซ่บ
เอาไปกิน
เนาะ
เออ
บ่าวน้อยเอิ้นหมูเอิ้นหมามานำเนาะมื้ออื่นเด้อ
โดย
อะไรมาหน่อยอ่ะ
รวมควายไปนั่ง
อ่า
โอ้ย
อ่า
ไม่ต้องหมักกล้วยเองไงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
มือได้ได้สิมีควาย
เนาะ
ยังบ่แล้วอยู่เนาะตั้งแต่มื้อนั้นพอ
ยังบ่เลี้ยวอยู่กับควายนี่
ถ้ารุ่นอยู่ถ้ารุ่นสิได้ควาย
พี่น้องเอ้ยอยากให้เราได้ควายเด้ให้เราเลี้ยงนี่เนาะเนาะ
ขอให้ได้ควายมาเลี้ยง
เอาอันนี้เก็บไปปิดไว้บ่
อ่าผักหญ้าอุ่นเนอกครบ
เนาะ พักนี่เนาะ
มาครบทุกอย่าง
อืม
เนาะถ้าว่ามันส่วนไหนที่ว่าลุงหนวด
อืม
ใช้ใช้ส่วนตามมาหุ้งมือ
เอ่อซื้อบ่ครบตัวยังเล็กๆน้อยๆก็หาซื้อได้
มีบ่
บ่าวจันมืออย่าลืม
แถวใกล้ๆเนาะ
โดย
ตำมาพุงสีมือเด้อ
เพราะว่าส่วน หลักๆเขาเอามาแล้วเนาะ
โดยโดยได้ได้
สีมือบ่าวจันแซ่บได้
แม่นว่า
ความสะอาดเนาะ
มืออื่นมืออื่นสิควงสร้างให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นบ่
เออ
มื้ออื่นพี่น้องตารุ่น
เนาะ
อ่า
มีอาเตียว
ตำให้หมู่บ้านกิน
โดยโดยมีหมักพริกมีแล้วเนาะเอาใส่แบบ
โดย
เพราะว่ามันใส่มา
แซ่บทั้งปากอันลำบากทั้งทายรถพื้นนี่
คือบ่าวจันตำมื้อนั้น
แสบปากลำบากตูดบ่
แซ่บอยู่ว่าข่อยตำมือน่ะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
เสียดายแต่เผ็ดนิดนึง
ต้องต้องลดความเผ็ดลงใส่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราตัวทีตัว
แค่เต้
พักนี่ได้ยันบ่เหี่ยวบ่เนาะ
นะ
อืม
สลัดนี่พี่น้อง
งามสัมผัสกันเนาะ
โอ้นั่นแหละ อากาศมันเย็นอยู่
มา
อ่า
มาจากสวนเลยมีแต่ให้น้องเพิ่นซิดน้ำใส่ได้พกไว้ก่อนเนาะบ่เป็นหยังดอกเพื่อมื้ออื่น
อากาศ เอาเอาออกจากถุงยาง
ได้อยู่ นี่นี่สิเนาะ
นี่แตงกระหลำ
แตง กะหล่ำนี่ก็ซุมเจ้าไปซับเป็นงิ้มเป็นงิ้มเนาะแล้วก็ไปล้างมื้ออื่นยังเสิร์ฟใส่
อืม
ตะกร้าไว้เลยเอามา
โดย
ใส่จานกับลาบนี่พี่น้องตัวนี้
อืม
มบขันเจ้าพี่น้อง
อันนี้ทางลุงหนวดจัดให้เนาะมื้อนี้
ว่าจัดให้
หนวดจัดหนักจัดเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมดจัดเต็มเลยอากาศลุงหนวดสิขอจบคลิปไปเด้อ
อ่า
โดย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 เอาเอาขอบใจเด้อลุงหนวดเด้อ
โดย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  ขอบใจขอบใจพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า
เอ่อ <laughs> เนาะเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องกับทางลุงหนวดเนาะครับหน้าที่มื้อนี้
อืม โดย
อ่าซื้อหมูพี่น้องเนาะสามสิบโลเอาจะความแซ่บความบ่แซ่บเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดมื้ออื่นเนาะ
โดย
พี่น้องเนาะอ่าอ๋อคุณน่ะเพิ่นยังขูดยังอะทางนั้นน่ะ
ยังกันนะโอ้พุง
สิจักไว้แต่ตอนนี้เลยบ่
อ่า
บ่น้องน้ำจักไว้ตอนนี้มันสิบ่อ่อนบ่
โอ้ทั้งอ่าเมียเกาะพี่น้องเอ้ยเอื้อยเอื้อยใจดีเนาะเอื้อยใหญ่ใจดี
เจ๊ใหญ่ใจดี
เออ
เอื้อยใหญ่ซะ
เอื้อยใหญ่ใจดี
เนี่ยนะ
โอ้โห
ขูดหมูว่อนะ
เพิ่นเอาบ่วงได้ขูด
อย่าคือเฮ็ดขูดหมูขูดนางหมูได้เลยนะบ่
อืม
แกงใส่กระดูกก็ยังก็ได้ได้เนาะแซ่บเด้
เพิ่นสิตำบ่นะ
บ่เพิ่นลอกไว้ลอกไว้ลอกไว้แต่จักนี่หมกหุ่ง
หมกหุ่งมันใช้บ่วงขูดก็ได้เนาะ
ขูดหมูนี่รออยู่
ผักกะลีนี่เอาหงเนาะ
เอาหุ่ง
เอา
เอาหงกะลีกะลักกันว่าคล้ายคือกันแต่ว่าเอาหง
เลยยิงตอบในเมื่อตอบโอ้
ขูดบ่ว่าขูดเป็นบ่น้องน้
ของน้ำเฮ็ดเป็นบ่
ำเออน้องน้ำเฮ็ดเป็นบ่
เอาไปเบิ่งหนึงละน้อย
โชว์ฝีมือ
เราก็ขูดเป็นกันได้พี่น้องเนาะ
เฮ็ด ฮึบ
เป็นเรานำเลยได้จักนึกก็หักกันนี่ไหมอ่ะอักเรา
เห็นนะข่อย
เด้บาด
คือขูดอันว่านางหมูนี่
เออเนาะโอ้
ขุดจึกขุดจึกเนาะ
เออ
เอาน้ำร้อนมาลวกป่ะนี่
ขูดจึกเป็นห้อยจะซ้ำแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย
ต้มเลยต้มเลย
เอาบ่ได้ขาสัตว์ชีวิตเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นซื้อเป็นแนวอ่าแนวสำเร็จมาเนาะ
อันนี้ฮะ
จักสิว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ว่ากันเนาะเป็นที่เป็นคลองเพิ่นก็มีการอ่าล่มไก่ล่มกาก็แล้วแต่เพิ่นเท่านั้นเนาะ
ใส่ก็มี
ไอ้ตอบได้เลยยิงจัวเป็นแก
อืม
ตอบได้แบบตอบคลิก
เออแม่นความเล่าเนาะ
มีหยังก็
จังหวะ
เราว่าหยัง
จังหวะ
ตอบนี่ตอบอีกตอบ
ไหนได้ยิงไหน
เออ
ตาออ
ตาอ
ภาษา
บ่งามบ่งามตาอบ่งามตาอบ่งาม
ตอนี่บ่งามบ่
เขาว่าเฮานี่บ่งาม
บ่ก็ได้ยินอยู่ตาอ
บ่งามเลยเฮาเฮาขี้ลายเฮาก็เฮา
ก็ได้ยินแล้วแล้วว่าตาอล่ะบ่งาม
ตอนี่แม่นคำว่าบ่งามบ่
จักกี้จักกี้แม่นแล้วว่าไผบ่งามนี่
งามเอง
บ่
เอาเนาะโอเค
อ่า
เอาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก่อนที่การขูดอ่ามาเอาหุ้งโตตั้งก็สำเร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะการอ่า
เอาเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้น้องน้ำเพิ่นเฮ็ดเตรียมความพร้อมก่อนแล้วก็อ่าพักผ่อนแต่เวียงแต่เว้นได้น้องน้ำเด้อ
อืม
เนาะยันเมื่อยมื้ออื่นเด้อเอ่อค่ำมามื้อแลงก็นอนพักผ่อนตื่นแต่เช้าได้มื้ออื่นไปตีสามตีสี่เพื่อได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะนอนเฮือนใหม่เนาะเออเดี๋ยวสิมาถามความพันอีกทีนึงเนาะ
<laughs> เพิ่นก็มาซอยกันพี่น้องเอ้ย
ตะเปะเตะเตะเตะตี
เป้นี่บ่
อ่า
นอน นอน
นอนมาตะเปะนะ
แมน
โอ
อ่า
้
ไอ้บ่ยาวนี่เก่งเลยบ่ยาวเนาะ
เนาะ
อ่า
อย่าไปว่าเราทีบเด้อบ่ยาวแล้วจักเด้อ เนาะ
โดยเบายาวผู้ลาย
อืม บ่ยาวฮู้ลาย
ตะเป้นี่นอน
อ่า
เบะ เบะเลยนอนเบะ
อืม
ตัวตัวอยู่ไปลูกอ่านลูกกระดาษ
เฮ็ดบาทนี่ว่าจะได้บ่ยาว
ฮะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ล่างล่างเราอะ
ว่าว่าเบายาวเป็นมัดฉันเก่งลาย
เม่นรีบ่บ่ยาว เก่งนี่ว่าอย่างไรเก่ง เก่งเก่งหลาย ลังลึ
ดังลึดังลึ
ดังลือดังลือ
<laughs> ดังลือ
ลังลังลึนี่เก่งหลาย ดังเลอะเด้เป็นวัด ดังเลอะเลยเก่งหลายเลย
อืม
อ่า
เอาเอาสาพี่น้องเลยเนาะให้ทางน้องเพิ่น อ่า กาเกียมงานพี่น้องเลยเนาะผมคงมาห้อยบัดนี้พี่น้องเลยเนาะทางเฮาก็มาถ่ายภาพบรรยากาศเนาะ อ่าซอย กลางโต๊ะกลางเต็นท์เนาะแล้วก็ ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ของน้องน้ำนะครับได้ชมพี่น้องเลยเนาะจะได้ก็ อ่าผิดพลาดประการใดเนาะทางบ่าวบุญสารวัตรขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเนาะ อ่าคลิปนี้พี่น้องเลยเนาะอ่ามาให้พี่ให้น้องนะครับได้ชมเนาะบรรยากาศ ยามแลงให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาจะได้ก็รับชมกันมื้ออื่นแขกคนสีน้อยหลายส่ำใดเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญสารวัตรขอลาก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ